ในแต่ละตลาดเนี่ยผมจะพูดถึง 3 Key Trends to Watch นะครับว่าในปีนี้เราควรจะจับตามองเรื่องอะไรบ้างนะครับผมขอเข้าไปในเรื่องของตลาดที่อยู่อาศัยเลยแล้วกันนะครับตลาดที่อยู่อาศัยสิ่งที่เกิดขึ้นปีที่แล้วที่น่าสนใจมากก็คือ เป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์เท่าที่เราเคยเก็บข้อมูลมาเนี่ย ที่ตลาดคอนโดมิเนียมใน downtown หรือใจกลางเมืองเนี่ยไม่มีการเปิดใหม่เป็นเวลาอย่างน้อย3 quarter ในขณะที่เดียวกัน ตลาดที่เป็น midtown หรือเป็น suburban area เนี่ยก็ยังมีการ เปิดใหม่อยู่แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือตลาดของบ้านเดี่ยวที่เราจะเห็นกันว่า ผู้ประกอบการหลายๆเจ้าบอกว่าบ้านขายดีมากนะครับ ก็เลยทำให้การซื้อบ้านเนี่ยมัน attractive มากขึ้นในตลาดปีที่ผ่านมานะครับเพราะเจอโควิดแล้วอยากได้พื้นที่มากขึ้นอยากมีการปรับตัวที่ง่ายขึ้นนะครับก็เลยทำให้ต่างๆนานาและด้วยความที่เขาต้องมาอยู่เองเนี่ยเขามีความละเอียดอ่อนในการดู product มากขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ niche market เนี่ยหรือตลาดที่มันมี demand driver ที่ specific เนี่ย จะขายดีต่อไปนะครับอย่างเช่นคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้กับ โรงเรียนมหาลัยนะครับหรืออย่างเช่น branded residence ที่เป็นตลาดค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่ามี demand driver ที่ specific และแข็งแรงพอสมควรเนี่ยเรื่องที่ 3 ที่ควรจะมองนะครับก็คือเรื่อง buyer's financial position นะครับหรือว่า position ในการเงินของคนที่จะมาซื้อโครงการเรานะครับตัว developer เองเนี่ยก็ต้องมองตัวนี้ด้วยเหมือนกันถ้าเรามองตลาดออฟฟิศในกรุงเทพเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าประมาณ 70% นะครับของตึกออฟฟิศที่มีอยู่เนี่ย มีอายุเกิน 20 ปีไปแล้วแปลว่าตึกพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานในโลกปัจจุบันแล้วนะครับการที่มีพื้นที่ออฟฟิศที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เพียงช่วยแค่ว่าเราทำงานให้ efficient มากขึ้นนะครับเรามีพื้นที่ใช้สอยในตึกออฟฟิศในพื้นที่ออฟฟิศเราเนี่ยที่มันเหมาะกับการทำงานของเรามากขึ้นแต่มันช่วยเรื่องของ talent retention ด้วยสำหรับ trend to watch นะครับของ retail อยากจะพูดถึงเรื่องของก่อนอื่นเลยก็คือเรื่อง flexibility นะครับคล้ายๆกับตลาดออฟฟิศก็คือ tenant เองเนี่ยเขาต้องการมองหาสิ่งที่มัน flexible มันยืดหยุ่นสำหรับเขาเวลาเขาเช่าพื้นที่นะครับตัว retailer เองตัวผู้ประกอบการเองที่เคยคิดว่าจะมีการเปิดสาขามากขึ้นหรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในตลาดเนี่ยก็คงต้องมองเรื่อง strategy เรื่องกลยุทธ์กันใหม่เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของ industrial logistics เราอาจจะกลายเป็นอีก base นึงเป็น base ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ benefit ทั้งของSoutheast Asia ด้วย ESG ก็ยังเป็นโฟกัสอีกเรื่องโฟกัสหนึ่งสำหรับบริษัทหลายๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆตลาดสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับคือตลาด hotel ปี 2022 เนี่ยเราเคยเก็บข้อมูลว่าน่าจะมีประมาณ 7,400 key นะครับหรือห้องที่กำลังจะเปิดขึ้นมาในปีนี้เขาต้องมาดูสถานการณ์กันแล้วว่ามันเหมาะกับการเปิดอยู่หรือเปล่านะครับหรือเขาต้องเปิดเต็มที่ไหมเปิดครึ่งเดียวหรือเปล่าเปิดแค่ร้านอาหารหรือเปล่า